เธอ เธอนั่นแหละ สิทธิประกันสังคมของเธออะเลือกโรงพยาบาลหลักหรือยัง แน่ยังใช่ไหมล่ะ งั้นลองมาฟังของที่นี่ดูไหม
Audio preview.
สวัสดีครับ ผมหมอทศพร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระพุทธบาท โรงพยาบาลพระพุทธบาทเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่ ขนาด 315 เตียง ตั้งอยู่ริมถนนพหลโยธิน การคมนาคมสะดวก เราพร้อมให้บริการทั้งระดับทุติยภูมิ ตติยภูมิ โดยแพทย์เฉพาะทางครบทุกสาขาหลัก อาทิเช่น การแพทย์ฉุกเฉิน อายุรกรรม ศัลยกรรม กระดูก สูติกรรม ตาหูคอจมูก กุมารเวชกรรม ทันตกรรม และอาชีวเวชกรรม รวมทั้งกายภาพบำบัด เรามีห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐานพร้อมเครื่องมือทันสมัย นโยบายบริหารเน้นพัฒนาคุณภาพบริการภายใต้หลักการความถูกต้องรวดเร็ว โดยทีมงานที่มีความเป็นมืออาชีพ มีความรับผิดชอบสูง เพื่อสร้างความพึงพอใจแก่ผู้มารับบริการทุกระดับ ในปี 2560 นี้ โรงพยาบาลพระพุทธบาทมีนโยบายมุ่งเน้นพัฒนาระบบบริการแก่ผู้ประกันตน ให้ได้รับบริการที่ดีครอบคลุมทั่วถึงรวดเร็ว โดยมีการปรับปรุงระบบบริการหลายอย่างอาทิเช่น การจัดระบบป้ายคิว การปรับปรุงอาคารสถานที่ห้องพิเศษ การบริการตรวจสุขภาพเชิงรุก เพื่อตอบสนองความต้องการแก่ผู้ประกันตนอย่างเต็มที่
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วิโรจน์ วานิชเจริญพร รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ด้านการเงินการคลัง เป็นผู้รับผิดชอบดูแลเรื่องของงานประกันสังคมโรงพยาบาลพระพุทธบาท ทางโรงพยาบาลพระพุทธบาทได้มุ่งเน้นการให้ความสำคัญกับการรักษา แก่ผู้ประกันตน โดยจัดบริการแบบ One Stop Service มุ่งเน้นสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ป่วย ทั้งในเรื่องของ ความสะดวกรวดเร็ว และพฤติกรรมการให้บริการ ภายใต้มาตรฐานจรรยาบรรณวิชาชีพ ท่านสามารถเข้ารับการรักษาได้ที่คลินิกประกันสังคมโรงพยาบาลพระพุทธบาทในวันและเวลาราชการ ในส่วนของสถานประกอบการ โรงพยาบาลได้จัดทีมแพทย์เพื่อออกหน่วยเคลื่อนที่เข้าไปตรวจรักษาโรคทั่วไปในสถานประกอบการ รวมทั้งสามารถจัดทีมวิทยากรสร้างเสริมสุขภาพเข้าไปอบรมให้ความรู้กับพนักงานในสถานประกอบการ ท่านสามารถติดต่อขอรับบริการนี้ได้โดยตรงที่คลินิกประกันสังคมโรงพยาบาลพระพุทธบาท ผมหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะมีโอกาสได้ดูแลผู้ประกันตนทุกท่านครับ
ให้เราดูแลคุณ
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 ให้โรงพยาบาลพระพุทธบาทดูแลคุณนะคะ ขอบคุณที่มอบโอกาสให้เราได้ดูแลคุณ